สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่กำเนิดนะครับวันนี้นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาให้บริการตัดผมฟรีนะครับเพื่อประชาชน นะครับวันนี้ก็ได้รับการประสานนะครับจากหัวหน้ากองประสิทธิ์บุญผูกนะครับ เป็นหัวหน้ากองการเดินรถที่12นะครับ ที่ตลาดมีนบุรีนะครับ อยู่ในพื้นที่ขสมกนะครับ ก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับพนักงานขสมกนะครับที่ กำลังปฏิบัติงานแล้วก็เลิกงานแล้วนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับในการตัดผมเพื่อเสริมบุคลิกภาพให้ ทุกท่านนะครับหล่อสวยกันทุกคนนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะ วันนี้ก็มีช่างเอนะครับ คลอง3ปทุมธานีนะครับมา ร่วมกันนะครับทำกิจกรรมนะครับก็ช่างเอก็เป็นศิษย์เก่าของช่างใหญ่นะครับ ก็กำลังตัดผมวันนี้ก็เป็นครั้งที่2ของเดือนนี้แล้วนะครับที่มานะครับ ครั้งแรกเรามาวันที่ วันอาทิตย์ที่3ใช่ไหมช่างพี่เอ ที่3นะครับอาทิตย์ที่3มกราคมวันนี้ก็วันที่6วันพุธที่6มกราคม64นะครับ แล้วก็พี่เอตัดไปกี่หัวแล้วครับ
3 หัวครับ
ที่หัวที่3นะครับพี่เอก็ตัดไปทั้งหมด3หัวแล้วนะครับนี่หัวที่3นะ เคลื่อนหวีขึ้นเลยครับเคลื่อนหวีขึ้นไปเลย ลอยๆขึ้นไปเลยลอยๆแล้วปาดเลย มันบานอยู่ตอนนี้ผมเอียงซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวามันบานอยู่ ปาดนั่นแหละครับปาดเลย นะครับแล้วก็มีนะครับช่าง เก๋นะครับ อยู่คลอง6ปทุมธานีนะวันนี้ก็กำลังตัดผมผู้หญิงให้นะครับพี่ๆเขาอยู่ ช่างเก๋ช่างเอ๋ตัดผมไปหัวที่เท่าไหร่ ของหัวที่4แล้วนะครับมาลุยเลยครับ นะครับ วันนี้นะครับ ก็มีนะครับช่างลิน ช่างไอรินนะครับนนทบุรีนะมาเรียนตัดผมชายนะครับ30วันวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่เรียนตัดผมวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
หัวที่สี่
หัวที่4วันนี้ตัดผมที่4วันนี้เรียนกี่วันแล้ว
เออ10 วัน 9 วัน
อ๋อ 9วันแล้วนะ
9 หรือ 10 วัน
ตัดไปกี่หัวแล้วเนี่ย9วันเนี่ยตัดผมจริงเนี่ย
นิดนิด
อ๋อ20หัวนิดๆนะครับ นี่ก็นะครับช่างลินก็ วันนี้เราได้ตัดทรงอะไรบ้างอะ จำ
ตรง
รองทรงสูง2หัว แล้วก็ทรง
โกนหนวดโกน
คนหนวดคนเขาด้วยแล้วก็ นี่ทรงนักเรียนใช่ไหม หรือว่าทรงตำรวจทหารนั่นเองนะครับขาวสามด้าน นะครับ เดินหวีแล้วมันง่ายดีไหมจบง่ายไหม
ยาก
เอายากอยู่เหรอ
จบง่าย
จบง่ายแต่ยากใช่ไหม
ยากยากยาก
โอเคโอเคเอาตัด
ตกวีนิดนึงก็พอ
ตกหวีนิดนึงก็เริ่มใหม่ นะครับเตรียมตัวให้ลูกค้าด่าด้วย นะครับนี่ก็อาจารย์โดมนะครับกำลังสอนช่างตะวันนะครับลาดพร้าวอยู่ นะครับ อาจารย์โดมกำลังเดินหวีอยู่นะครับ
มาที่หลังแล้วอาจารย์เมื่อกี้ทำวิดีโอไปแล้ว
ก็ อาจารย์โดมก็มีช่อง YouTube นะครับเป็นของตัวเองด้วย ชื่อช่อง CLO Thailand นะครับ เพื่อนๆนะครับที่อยากจะ ดูนะครับไลฟ์สไตล์การกินการเที่ยว หรือว่าเทคนิคการตัดผมนะครับการสอนตัดผม ก็ดูได้นะครับที่ ช่อง CLO Thailand นะครับเว้นวรรค CLO เว้นวรรค Thailand นะครับ อาจารย์โดมนี่ก็ทั้งสอนนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ตัดผมให้ลูกค้าด้วยนะครับท่านไหนที่อยากจะตัดผมกับอาจารย์โดมก็เชิญครับจะแกะลายพื้นฐานนะครับแกะลายตรงลายโค้ง นะครับทุกประเภทนะครับโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์อะไรอาจารย์โดม
094 ครับ
094
493
493
7062 ครับ
7062 นะครับ ก็โทรศัพท์นัดนะครับช่วงนี้เนื่องจากศูนย์บริหารโควิดเขาให้ตัดผม1ชั่วโมงต่อ1หัวหรือ2ชั่วโมง1หัวนะครับ ก็งดการโกนหนวดโกนเครานะครับหรือถ้าจะโกนก็ให้ระมัดระวังใส่ถุงมือนะครับพ่นแอลกอฮอล์นะครับให้ ปลอดภัยทั้งผู้บริการและผู้รับบริการนะครับ วันนี้ก็มีช่างตะวันนะครับมา ร่วมออกหน่วยกับอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ ช่างตะวันก็เรียนผมชายประมาณ2เดือนนะครับแล้วก็ไปตัดเรียนแล้วก็ไปสมัครงานเลยนะครับก็อยากให้ช่างตะวันเล่าให้เพื่อนๆรุ่นน้องฟังด้วยว่า มันยากมันง่ายยังไงแล้วก็มันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็เชิญเลยครับ
ก็ <laughs> ยากใช้ได้เลยครับก็มัน ไม่ได้เหมือนกับโรงเรียนที่สอนอย่างเดียว เพราะว่าสนามจริง ทุกอย่างกดดันหมด
ไปตัดผมที่ร้าน เพื่อนร่วมงาน ก็มี
ครับ
เพื่อนร่วมงานก็กดดัน
ใช่
เจ้าของร้านก็กดดัน สิ่งแวดล้อมก็กดดัน
ลูกค้าก็กดดัน ทุกอย่างกดดันหมดครับ
บรรยากาศก็กดดัน
ครับ
แล้วอะไรอีก ลูกค้านี่โคตรกดดันเลย
มาก
เครียด
คือการตัดแล้วเก็บเงินลูกค้าเนี่ยมันไม่เหมือนการตัดผมฟรีครับแล้วก็วิธีการเรียน ก็พักไว้อย่างหนึ่งวิธีการ ทำงานจริงในสนามจริงก็อีกแบบหนึ่ง แต่พื้นฐานเดียวกัน
ก็คือตัดผมไม่สวย
ถูกต้องครับแล้วก็เร็ว
เร็วด้วย
ลูกค้าต้องการเร็วดีถูก
เร็วที่สุด
ครับ อันนี้สำหรับ barber นะครับเพราะว่า ผม ไป ลงสนามจริงมาแล้ว
แล้วก็ ไปทำงานไปกี่วันแล้วอ่ะไปทำงาน
ก็
กับป้าไก่เนี่ย
ได้ประมาณสักอันนี้คืออาทิตย์ที่2แล้วครับ
อยากจะตัดผมกับช่างตะวันนี่ติดต่อยังไงมีช่องทางติดต่อไหม
0984541061 ครับ
ร้านอยู่ที่ไหนบอกเพื่อนๆที่เผื่ออยากจะไปตัดผม
วังหิน36ระหว่าง36กับระหว่าง36กับ38ครับ
ซอยวังหิน
36
30ซอยวังหินลาดพร้าว36 ถึง 38เขต
ใช่
ลาดพร้าวกทม
เขตลาดพร้าว ครับผม
โอเคอยากจะไปตัดผมกับช่างตะวันก็ต้องโทรจองนัดนะ
ครับ
เนื่องจากไม่ให้รอลูกค้าไม่ให้นั่งรอใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นะครับ ก็หวังว่า พวกเราช่างตัดผมคงปลอดภัย
ครับผม
ใช่ไหมไม่อยากให้ปิดร้านใช่ไหม
ก็ภาวนาว่าอย่าให้ปิดครับจะได้ทำงานต่อแล้วก็ฝึ
อยากให้มีคนติดเพิ่มอยากให้มีคนติดโควิดด้วย
ก skill ต่อ ครับผม
แล้วทีนี้ วันนี้ตัดไปกี่หัวแล้ว
3ครับ
ทวงอะไรมั่งอ่ะ
ก็ มี skinhead รองทรงสูงแล้วก็ รองทรงต่ำ
อ๋อตรงต่ำ
ครับ
แล้วมั่นใจตัวเองขนาดไหนอ่ะ ให้ตัวเองให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ยังไม่ครบร้อยครับ ยังขาดในสิ่งที่อยากได้อยู่ ก็คือการเก็บขอบเก็บทรง เก็บกรอบส่วนอื่นก็ทำได้ครับ
เอาปิดรายการให้อาจารย์ใหญ่หน่อย
ก็ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่สนใจในการตัดผม ถ้าเกิดณตอนนี้คิดไม่ออก แต่ชอบในอาชีพตัดผมเนี่ย ติดต่ออาจารย์ใหญ่เลยครับเพราะว่าผมก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่ก็ รู้สึกว่าการเรียนโอเคครับ ทุกอย่างประทับใจ
ขอให้ทุกคนสู้ๆโดยเฉพาะ
ใช่ครับทุกคนสู้ๆครับ
อาชีพตัดผมอาชีพเสริมสวย barber
ครับผม
เพราะว่ามันก็โดนปิดไปรอบนึงแล้ว3 เดือนเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ปีนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอาทิตย์นี้เดือนนี้ก็ยังไม่รู้เลย ก็ให้ทุกคนเตรียมตัวไว้
ครับ ถูกต้องครับ
ตอนนี้เราก็มีการใส่อะไรหน้ากาก
ใส่หน้ากาก
ป้องกันไอ้โควิดด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์
ครับ
นะครับแล้วก็อะไรอีก ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบายครับ